ดูคลิปนี้แล้วระวังหิว แอดมินจะพาไปสองร้านส้มตำสุดแซ่บในศูนย์การค้า Imperial World ลาดพร้าวราคาแค่หลักร้านที่เป็นต้นตำรับอีสานแท้ๆต้องร้านนี้เลย
ใน สิบ
ส้มตำรสเด็ดเมนูที่แอดมินสั่งจะเป็นตำมาม่าหมูยอจะบอกว่าน้ำปลาร้านัวและเด็ดไม่ไหว
เม คือ ทาน
คู่กับหมูยอคือเข้ากันสุดๆ แถมเขาให้ในปริมาณที่สามารถหารกับเพื่อนได้ทานคนเดียวเนี่ยไม่หมดแน่ๆอีกทั้งร้านนี้เขายังมีเมนูหมูทอดและไก่ทอด
คือ อีก
ทานกับแกล้มได้อีกด้วยนะ ร้านเออร์ลี่ตำแซ่บเวอร์ร้านนี้ขอเสียงคนชอบทานอาหารแซ่บเพราะร้านนี้เขามีเมนูเยอะจนเลือกไม่ถูกกันเลยทั้งเมนูต้ม
ร้าน มี
เมนูลาบเมนูส้มตำจุกๆแถมมีเมนูที่น่าสนใจอย่างตำกล้วยเขาก็มีนะ
และ แถ อยาก
รู้ว่าแซ่บจริงไหมต้องมาลองเองที่นี่มีครบทั้งความอร่อย
ที่
ความคุ้มค่าลองกันได้แล้ววันนี้ที่ชั้น
มา
บี เอฟ โซน Take Home ศูนย์การค้า Imperial World ลาดพร้าว